สวัสดีค่ะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ ทุกคนคงได้ดู MV ของอิงออนเพลงวิ้งเนียนเด้งกันแล้วใช่ไหมคะ
วิงวิงเนียนเด้งวิงวิงเนียนเด้งวิงวิงเนียนเด้ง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 
คนจะชวนทุกๆคนมาเต้นกันค่ะ ตามสเต็ปง่ายๆ ตามนี้เลยค่ะ
วิงเนียนเด้ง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 
เริ่มจากท่าแรกกันเลยค่ะ มือขวานะคะ เอาขึ้นข้างบน แล้วก็โยกไปสองครั้งอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ วิงวิง ต่อไปนะคะเป็นท่าที่สองค่ะ คือท่าเนียนค่ะ เป็นท่า present ขาของเรานะคะ แยกขาซ้ายออกมาค่ะ แล้วก็ลูบลงไปอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนียน ต่อไปนะคะเป็นท่าที่3ค่ะ จากเมื่อกี้นะคะ มือเราค้างไว้ที่เนียนใช่ไหมคะ เราเอามือเราที่ว่างอยู่ค่ะตบสะโพกไปเลยค่ะ แล้วคลิปสะโพกไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะ เป็นเด้งเด้งเด้งอย่างนี้ค่ะ
วิงวิงวิงเนียนเด้งวิงวิงเนียนเด้งวิงวิงเนียนเด้ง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 
ถ้าเต้นกันได้แล้วไปสนุกกับแฮชแท็กวิ้งเนียนเด้ง Challenge กันนะคะ เต้นกันเยอะๆนะคะ